อ้วนมันจีตะกี้
ชม ชมบรรยากาศ
ดู
เนี่ย
ด้วยค่ะเขตจังหวัด
บ้านนั้นนี่ก็ไป
อืม
หลาย
เชียงรายเด้อ
ขึ้นไปบนดอยฮะแล้วก็นี่นี่ลงไป
จะไปเชียงใหม่จ้า
ว่าแบบอ้วนเขานี่ เมียมันนะ
จำไม่ได้ละจำกันไม่ได้ละ
อืม
เนี่ยเนี่ย
อืมวัดเป่าเป่าโล
บ้านหล่อสา
เออนั่นเนาะนั่นเนาะมันหล่อซานั่นเนาะ
อืม
นึกว่ามาถึงก็จะตายว่ะเอาไง เลยมาลูก
เออ
จำไม่ได้ละนานนานบ่
อ๋อนานนาน
โอ้มาเดียวนี้มันปีกมาเลยเหรอ
พี่มาแล้ว
มันอยู่บ้านเพื่อ หมาเด้อ
มามาอยู่ว่ะ
เออ มันไปอยู่ไหน
อยู่บ้านดอยพุ่นไปบ้านอยู่บ้านแม่พุ่น
เออ อยู่อยู่บ้านบ้านเขาพุ่นเหรอเนาะ กับผัวมันแฝงกันนะเนาะ
ไหน
กับบ้านนั่นก็ที่อยู่อยู่กับผัวนั่นก็อยู่กับโอนนั่นก็
อยู่กับบ่อ้วนนี่ก็อยู่บ้านอุ้ยเพ่งไง
เออแล้วก็
เอออันนี้มาเอามาอยู่แล้วอ่ะ
เออไปอยู่ไหน
ก็ไปอยู่บ้านพุ่นไง บ้านดอยดอยเลยบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อ มัน
แม่มันมันอยู่หั่นไงพี่น้องมันไง
อ๋อพี่น้องมาอยู่พุ่น
อื
เออแม่มันกับปีมันอยู่หั่นไงอ้ายเขาอยู่หั่นหมดเลย
ม ต้นยางมันก็แห้งๆซะน่ะ
และที่นี่ มัน มันแปลนบ้านคนเดียวเห็นแล้ว
อืม
แปลนบ้านคนเดียว หมอสามแม่ลูกเขาอยู่นั่นน่ะ บอกเอาผัวเหีย มาเดียวนี้ตัวอยู่ก็ลูกตัวได้เนาะ
มีงานนะมึงเนี่ย
อืม ถ้าลูกเต้ามีอาการบ่ละเหลือกับเฮานะ สอนจันหลายครั้งละ ถึงแม้ว่าบ่อ้วนบ่ดีบ่งามบ่หล่อก็จ้างแต่ผัวใจดีเหมือนบ่ป๊ะเหมือนบ่อ้วนว่ามาบ่กล้าเอาอะ
อืม อันนี้น้ำมันนั่นก็
แม่น
เออ
จะกินกะ
อืม
ไอ้นั่นตัวน่ะ
น้ำน้ำอย่าง
ลอยลอย อย่างนั้นเอ็มลอยก็อันนั้นอย่างนะคาราบาวด้วยน่ะ
อ๋อนี่
เออ
จ้า
กินกัน
เปิดเปิดตัว
เปิด
ปิดปิดแน่นๆปิดแน่นๆปิดแน่นๆปิดแน่นเลยนะเปิดตรงนั้น
มันดื่มแต่เพมันย่อยอะยาย
เออปิดแน่นๆเลยบ่เป็นหยังเออเปิดนานบ่ย่อยบ่มีย่อย
มันย่อย
ดีมากๆเลยเนี่ยแก้วเนี่ยเนาะโอ้โหเก็บความเย็นเนี่ยเดี๋ยวค่อยถึงพรุ่งนี้บ่ได้แก้วมันความเย็นเลย
พี่หนุ่ยเอาไปตัวไอ้พุ่นอ่ะของแม่มัน
โอ้ดีมากเลยเนี่ย บ่ย่อยอุ้ยอย่างโตอย่างเนี่ย
หมา
หมามันก็โตใหญ่
มา
<laughs> เอานึกว่าไอ้แพะ นึกว่าไอ้นั่น
หมาไอ้
นึกว่าไอ้แกะ
หมาไอ้ฝรั่งหมาไอ้
เอานึกว่าแกะนั่นน่ะไอ้
ปุ่นนั่น ปอด
นึกว่าแกะ
บ้านหมอชา
เอามาสามขวดเลยนั่นน่ะคาราบาวน่ะ
ไปไปกินเยอะหนึ่ง
อืม ทั้งกาแฟบอมตาค้างนะ
ด้วยใจสั่น
ตาตาค้างนะตา
ว่ายังมากินเลยนี่ ต้องกินจิบหน่อยขอเขากินหน่อย
โอ้บ้าน อยู่บนดอยพุ่นน่ะโอ้โห
โอ้เจริญเนาะเพ่เนาะ เจริญถนนเนาะ
อืม
เยอะมากเลยโอ้แบกลูกแบกหลานหมดนะเจ้าโอ้ตาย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  ลูกเต้าก็คือเนาะให้ตาเลี้ยงเนาะโอ้ยเนาะ
เออ
มาเบิ่งสภาพเลย เวรกรรม บ่มีนั่นแล้วน่ะโทรศัพท์ไม่มีนั่นแล้วไฟแดงไฟเขียวน่ะปิดได้แล้วนะ <laughs> ไฟแดงไฟเขียวบ่มีแล้ว
มีอ่ะมันออกจากตัวเมืองมาแล้วนี่
<laughs> โอ้โหนี่บนดอยแท้ๆเลยเนี่ยดอยแท้ๆเลยเนี่ยกล้วย โอ้โห เขาปลูกอย่างวะบนดอย ชีวิตบนดอยนะคะ ยังรู้ฟักทองน่ะเหลืองอุลีเลย ไฟฟักทอง แค่โทรศัพท์ยังมีเสียงนะ <laughs> โอ้ยบางทางบางทางไม่ไงจะเฝ้าไม่ยุ่งกับมันโทรศัพท์นะ
เปิด ก่อน
อืมดอยแท้ๆเลยนะเนี่ยเนาะ
เกิดเข้าไปก็ได้
บรรยากาศ ก็จะหนาวดีขนาดเนาะ
แต่เจ้าเลย สิบโมงปลาย
หนาวแท้ๆเลยนะเนี่ย
เอามาในชั่วโมงแล้วแต่เนาะเอาก่อยมาเนาะ
อืม
นี่คืออะไรอ่ะ
สมมติ
นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
มีดอยๆแบบนี้อ่ะ
<laughs>
โอ้ยออมย้ายแต่ก่อนพ่อแม่อ้อยเนี่ยอันน่ะบนดอยอันน่ะ
อืมขึ้นบนนะ
อืม
เดินมาดิ
อืม
ขี่ม้าขี่เดิน
อันนี้มันเป็นบ้านอะไรอ่ะดูดี
ก็จะมีเป็นโรงงาน
ๆเนาะ ตั้งเพศส่วนมากมันจะเป็นคนคนจีนไง
อืมคนจีน
อืมคนจีน
จริง
เป็นโรงงานชา ซื้อฮับซื้อใบชา
นี่เหรอ น่าจะเป็นตีของคนเดียวเดียวน่าจะเป็นอย่างสักอย่างมหัศจรรย์นี่
อืม อันนี้กำลังมาแปลงนี่บ่ได้แล้วนั่นน่ะ
อลังการ อืม
แล้วนี่ก็นี่
หลังปรับปรับที
อืม
แม่อายนะคะสามสิบหกเชียงใหม่สองร้อยสิบกิโลนะคะ
แม่อายสามสิบหก
เชียงใหม่นะคะสองร้อยสิบกิโลนะคะ แบบเบาๆได้แบบเบาๆ
อืม
ค่อยๆไปคุณตา
<laughs> ค่อยไปแล้ว
บ้านยะหายก็
ฮะ
มันหยังน่ะ
บ้านยะหายก็ ถึงเขียน
<laughs>
บ้านยะ
มันยะหามันยะหานี่ลงดอยแล้วลงดอย
บ้านเนี่ย
อึบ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 มีกระแทกด้วย
โอ้ตามนี้กึ่ง ตามผาแต่นี่ แต่เขาบอกเคยเที่ยวมันได้มันหูตาม ตามผาก็ก็ ก็เรียกจน
กับ
ที่น่านก็จะลงไปหาถึงน่านนั่นแหละ
อืมอืม ที่
มีโอกาสไปเที่ยวกันเนาะนานนะเฮา อืดอืดเห็นบอลรถ
มันมีที่เอวก้านั่น
มี อืดอืดมีสิเยอะแยะ
มีหยัง
บ่อเกลือแบบว่า
โอ้เยอะแยะ
เอาบ่อเกลือที่เขาซื้อดอกเกลือนั่นกะ
อืมที่เขาซื้อเกลือนั่นกะ
มีไอ้หมอกเมฆ
เขาทำเกลือหั่นกะ
โอ้สวยมากเลย
มาทำที่ใดอ่ะ
บนดอยพุ่นน่ะมีเกลือว่ะมีบ่อเขาขุดเป็นบ่อมันเป็นเค็ม
สวยมากเลยเนี่ย โอ้
เค็มแบบเป็นเกลือนะ
โอ้สวยๆเนาะยายเนาะ
สวยมากสวยมาก สวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆ
สวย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  ที่อ้อยผมได้ขาย
สวยมากเลยเนี่ย มัวละมัวนั่น
บนดอย
สวยจริงๆสวยจริง
ถ่ายถ่ายไปส่ง
อืม
ส่ง
มันจีนมันโก่งเนาะ
ๆอืมสวยมากเลยเมื่อกี้น่ะ
อืมกี้สวย แต่นี่
โอ้โหเน็ต
โอ้บนดอยพวกเขาเนาะยายเขายังได้ขึ้นอ๋อ
อืมสวยมากเลย
มีหนทางสงสัยจะรถขึ้นพร้อมมั้ง
เนาะ
อืมเพราะหนทางหนทางกว้างอย่างนั้น
มันเป็นสวนอะไรอ่ะเป็นยางพารากะ
อืมสวนสวนไปนั่นมั้ง
บนดอยหั่น
ส่วน
อืมสวยมากเลยว่ะ
ฮะ
ส่วนนี้อย่างเขาจะ
มันเป็น ยางพาราก่อนนี่เป็นดอยดอยที่
เป็นสวนช้าเป็นอย่างว่า
ส่วนช้างมันสูงจะอันนี้ได้เก็บจ้ะ
อันที่เขียวๆที่ห้างนั่นจะเป็นช้าง ลูกมา บนก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นต้นข้อก็
โอ้โหบานอยู่ข้างบนน่ะ
โอ้ ห้างกะกระท่อมกะยาย
เอาจักหน่อยจิเอาจักหน่อยจิ เอาบนดอยน่ะเออบนดอยเฮาน่ะติ๊กต็อกเด้อ
นี่ได้ตอกเหรอ
เออเอาใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
โอ้
เป็นลิ้นจี่เป็นอย่างก็
อืม
สวยสวยบนดอยสูงสูง
จีลำไยเป็น
อืม
ปุ่นแล้วเนา
นะก็
อืม
ะ
หน่อยมันจบ บ้านอา เปียง
บ้านอาเพียง
บ้านอาเพียง
เพียง
บ้านอาเพียง
นะโอเคส่งเลยกดส่งเลย
นั้น นั้นที่จะว่าบ้านบ้านเพียงพออีเนาะ
กดส่งเลย กดส่งเลย จ้ะกดเลยปั๊บ กดต่อกดต่ออีก ปั๊บกดต่อข้างบนข้างบน จ้ะ
บ้านอาเปียงว่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อาเพียง
โอ้โหสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โทษนะ เออ เขาต้องรีบก็ค่อยไปเอานะ
ห้วยน้ำงาม
สวยมากสวยมาก
ไม่
อือหือตรงนี้จริงงามเลยเนาะ
อันนั้นนี่มันเป็นอันนั้นเนาะ
เนี่ยต้นลิ้นจีเนี่ยนี่ที่เขาปลูกบนนั่นนะ
กุ้ง เออลิ้นจี
เนี่ยที่นะ
อันนั้นเขาเอาหญ้ากุ้งเนี่ย
เออ ที่ปลูก
เขาปลูกเอาหนามาเดียวนะ
อืม
อืมกิโลสี่สิบปลายละ
อืมเขาปลูกปลูกขาย
กิโลสี่สิบแปดละ โอ้ยยังไปเอาโกมาขายน่ะ
เอาเอาน้อยที่เอาน้อยที่เอาข้างน้อยที่กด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 
อ๋อมันเป็นลิ้นจีทั้งนั้นเนาะ
โอ้ โอ้ใส่ขวาหันเด้อใส่ขวาหันเด้อ
เออก็
บนดอยบนดอย
ค่อยๆเออพูดน้ำก็ได้ว่าเป็นอย่างบนดอยที่ใดเนี่ย
ลิ้นจีไปเลอะไปเตะเออ
คลิปยาวเลยเด้อ
ดอยบ้านอาเพียงอีกอะ
ดอยบ้านไอเพียง
สวยมากสวยมาก สวยกันหน่อยแป๊บหนึ่ง เอาแต่บรรยากาศเอาบรรยากาศ
เพียง
โอ้โหสวยจริงๆเลยอ่ะ
อืม สวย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 
สวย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 มากๆเลย สวยมาก